สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตและก็สรุปผลบอลเอเชียกับสถานการณ์ของไทยที่จะได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งก็ได้คู่แข่ง 1 ทีมทีมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไทยนะครับหากว่าเราจบอันดับ 2 ของกลุ่มเราก็จะไปเจอกับอุซเบกิสถานที่เสมอออสเตรเลีย 1-1 ในเกมวันนี้ล่าสุดเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่ส่งผลต่อเราโดยตรงครับถ้าเกิดว่าซีเรียไม่ชนะอินเดียเนี่ยเราก็จะเข้ารอบทันทีแต่ว่ากลายเป็นซีเรียเอาชนะอินเดียได้ 1-0 ทำให้ซีเรียผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุดครับตอนนี้กลุ่ม B ก็เข้ารอบด้วยกัน 3 ทีมมีออสเตรเลียอุซเบย์และก็ซีเรียส่วนอินเดียนั้นตกรอบและมันก็ส่งผลทำให้ไทยเรายังไม่เข้ารอบนะครับน่าเสียดายมากโอ้เอ็ดก็ลุ้นเลยนะกับเกมของซีเรียแต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับไทยเราเลยครับมีแต้มตุน 1-4 แต้มแล้วยังไม่เสียผลต่างประตูเลยแต่ว่าเรื่องที่น่าจับตามองก็น่าจะเป็นเรื่องของคู่แข่งในรอบ 16 ทีมของเราครับการเจอกับอุซเบย์เพราะว่าอุซเบย์เนี่ยจบอันดับ 2 ของกลุ่มถ้าเกิดไทยจบอันดับ 2 เจอกันแน่นอนครับแล้วเป็นงานที่ยากของเราแน่นอนเหมือนกันเพราะแอดดูฟอร์มแล้วสำหรับอุซเบย์ฟอร์มดีมากนะครับเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กดีและผู้เล่นก็มีความคล่องตัวสูงเล่นกับออสเตรเลียทีมที่ไปฟุตบอลโลกมาแล้วสู้ได้อย่างสุดมันเลยครับเกมนี้แอดได้ดูครับมีอะไรให้พูดถึงกันมากกับหลังเกมเพราะว่ารูปแบบการเล่นของอุซเบย์นั้นน่ากลัวจริงๆเป็นทีมที่เล่นบอลกันเร็วและมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนครับโดยก่อนเริ่มเกมเนี่ยคู่นี้ก็มีผลกับไทยนะครับเพราะว่าถ้าใครเป็นอันดับ 2 เจอกับไทยเราแน่นอนถ้าเกิดเราจบอันดับ 2 ด้วยในกลุ่มซึ่งก่อนเริ่มเกมเนี่ยออสเตรเลียมี 6 คะแนนครับเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มส่วนอุซเบย์มี 4 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มโดยรูปเกมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแน่นอนว่าทีมที่ไปบอลโลกมาแล้วอย่างออสเตรเลียย่อมดีกว่าครับโดยเฉพาะในเกมรับยืนกันแน่นมากๆไม่ปล่อยพื้นที่ริมเส้นให้กับอุซเบย์เล่นเลยนะครับเพราะว่าจุดเด่นจริงๆคือพื้นที่ริมเส้นที่ผู้เล่นเนี่ยคล่องแคล่วกระชากลากเลื้อยดีสำหรับอุซเบย์10 นาทีแรกเนี่ยการเล่นของออสเตรเลียน่ากลัวมากครับรับแน่นไม่เหมือนกับออสเตรเลียที่เราเจอครั้งก่อนๆนะครับสปีดบอลเขาเร็วขึ้นแล้วเล่นบอลกับพื้นมากขึ้นผู้เล่นชุดนี้มีความเร็วและก็ความคล่องตัวสำหรับออสเตรเลียนะครับส่วนอุซเบย์เป็นทีมที่จ่ายบอลกันเร็วและ basic พื้นฐานดีกันทุกคนครับวันนี้เขามาด้วยรูปแบบการเล่นที่เน้นเปลี่ยนบอลเร็วเช่นเคาะบอลกันอยู่ฝั่งซ้ายแป๊บๆเปลี่ยนบอลไปฝั่งขวาเลยขนาดแผงแนวรับของออสเตรเลียที่ยืนกันแน่นๆก็ยังมีหลุดเลยครับคือมันบ่งบอกว่าเป็นงานหินของเรามากๆถ้าเราต้องเจอกับอุซเบย์ในรอบ 16 ทีมแข่งโป๊กทั้งคู่เลยครับอุซเบย์เองเกมรับก็ใช่ย่อยรับคล้ายกับไทยนะที่เราเจอกับโอมานเลยครับคือไม่เชิงเล่นรับแต่ว่ารับแล้วพร้อมที่จะ press แล้วรอสวนตลอดซึ่งพอเล่นไปเล่นมาครับอุซเบย์เองก็แผลงฤทธิ์เลี้ยงกินตัวจนมีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งเอาตัวรอดในพื้นที่สุดท้ายพื้นที่แคบได้ดีแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญนั้นก็คือจังหวะจุดโทษที่มาเสียเอาง่ายๆครับสไลด์แล้วแขนถลายไปโดนบอลผู้ตัดสินต้องดู VAR แล้วเป่าให้เป็นจุดโทษก่อนจบครึ่งแรกอันนี้เรียกว่าโชคร้ายครับแต่ความผิดพลาดในเกมแทบจะไม่มีเลยสำหรับทีมอุซเบกิสถานนะครับเป็นเหตุให้ ออสเตรเลียขึ้นนำ 1-0 ในครึ่งแรกเป็นครึ่งแรกที่สุดมันจริงๆ อุซเบย์ก็กำลังเล่นดีเลยตอนนั้นแต่ว่ามาเสียจุดโทษก่อนโมเมนตัมก็เลยกลับกลายเป็นของออสเตรเลียครับทีมที่ไปฟุตบอลโลกมาแล้วเล่นกันนิ่งมากๆส่วนครึ่งหลังครับพออุซเบย์แก้เกมมาแล้วเกม pressing ของเขาก็ทำงานเริ่มครึ่งหลังเห็นได้ชัดว่าต้องการประตูคืนต้องการแต้มในเกมนี้เพราะแค่เสมอก็การันตีเข้ารอบ 100% แล้วก็เลยเปลี่ยนแท็กติกมาเล่นเซนเตอร์3คนและก็เน้นเกมรุกด้วยบอลทะแยงแนวลึกเพื่อที่จะเปลี่ยนการโจมตีให้เร็วขึ้นครับและก็ยังเน้นฝั่งริมเส้นเป็นหลักเลยจริงๆมันเป็นเกมที่ค่อนข้างกดดันสำหรับอุซเบย์เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมี4แต้มแล้วแต่ก็ยังต้องการแต้มเพื่อการันตีเข้ารอบสถานการณ์คล้ายกับไทยครับอุซเบย์คือมี4แต้มเข้ารอบเกือบ 100% แล้วแหละครับแต่ว่าก็ยังต้องลุ้นอันดับ1กับอันดับ2ซึ่งดูแล้วก็จริงจังกันทั้งคู่โค้ชเนี่ยออกมาโวยผู้ตัดสินการอุตลุดเลยครึ่งหลังพออุซเบย์เนี่ยเล่นเกมรุกเล่นเกม pressing เหมือนฝั่งออสเตรเลียเองก็รู้ในจุดนี้ครับถึงกับต้องลงมาช่วยกันเซฟพื้นที่ริมเส้น 3-4 คนแต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับหลายจังหวะก็ต้องตัดฟาวล์เพราะว่าผู้เล่นอุซเบย์แต่ละคนโอ้โหพลิ้วกันเหลือเกินหลบ1หลบ2เนี่ยสบายครับเล่นบอลกับพื้นได้ดีมากๆแล้วคลึงบอลกันเหมือนฟุตซอลเลยแต่พอเกมมันผ่านไปถึงนาทีที่60อุซเบย์ก็แก้เกมครับโดยการส่งตัวรุกลงมาอีกหนึ่งในนั้นก็คืออิกอร์เซเกเยฟครับกองหน้าจาก BG นัดที่แล้วก็ยิงอินเดียได้แต่ว่าพอเปลี่ยนสำรองลงไปเกมรุกเหมือนมันจะขาดๆสำหรับอุซเบย์นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็น่าจะเป็นฝั่งของออสเตรเลียที่เน้นเกมรุกและก็ไม่ยอมเล่นเกมรับครับดันสูงใส่อุซเบย์พอออสเตรเลียเนี่ยตั้งเกมได้ดันสูงแล้วฝั่งอุซเบย์เล่นเกมรุกไม่ได้ครับจังหวะแบบนี้บ่งบอกถึงประสบการณ์ที่ผ่านบอลโลกมาแล้วกับทีมใหญ่ๆอย่างออสเตรเลียเกมนำอยู่ก็เน้นเซตบอลครับเคลื่อนที่เล่นกับเวลาแต่เหมือนติดประมาทไปหน่อยครับกลับกลายเป็นปล่อยพื้นที่ให้อุซเบย์เนี่ยได้เล่นในฝั่งซ้ายครับจังหวะนั้นจังหวะเดียวจริงๆเป็นประตูเลยครับอุซเบย์เปิดจากริมเส้นโขกตีเสมออย่างสวยตอนนั้นออสเตรเลียเนี่ยบุกเพลินๆเลยครับสวนมาจังหวะเดียวโป้งเดียวจอดเลยสำหรับอุซเบย์ซึ่งการเข้าทำสวยสดงดงามมากเปิดมาแล้วก็ขึ้นโหม่งแบบน่าทึ่งเอาชนะผู้เล่นตัวสูงของออสเตรเลียได้ทั้งที่ตัวที่ทำประตูเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่เลยตอนนั้นถ้าจบสกอร์ 1-1 อุซเบย์ก็การันตีอันดับ2ของกลุ่มและมันก็เป็นเกมที่ทำอะไรกันไม่ได้ครับหลังจากที่ได้ประตูตีเสมอทั้งคู่ก็ผ่อนเกมจบเกมก็เสมอกัน 1-1 ผ่านเข้ารอบกันทั้งคู่เลยครับและอย่างที่แอดบอกว่าไทยเนี่ยเจออุซเบย์แน่นอนถ้าเราจบอันดับ2ของกลุ่มในรอบ16ทีมซึ่งจริงๆมันเป็นงานที่ยากมากๆการที่เราจะเจอกับอุซเบย์เป็นทีมระดับโลกครับอันดับโลกเขาอันดับ68เหนือกว่าไทยเราเกือบ40อันดับเลยตอนนี้อุซเบย์เข้าไปรอแล้วในรอบ16ทีมครับอยู่ที่เรากับแมตช์สุดท้ายว่าจะจบอันดับ1อันดับ2หรือว่าอันดับ3เป็นไปได้หมดครับซึ่งตอนนี้น่าจะการันตีการเข้ารอบไปแล้ว 99.99% พูดไปแล้วก็น่าเสียดายครับผลอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของซีเรียกับอินเดียที่ซีเรียมายิงได้ในครึ่งหลังครับเจ้าตัวก็ถอดเสื้อดีใจเพราะจบเกมปั๊บซีเรียเข้ารอบทันทียิงช่วยให้ทีมเข้ารอบเลยครับผู้ตัดสินเกมนั้นก็เป็นศิวกรภูอุดมด้วยครับที่เป่าได้เด็ดขาดมากผู้เล่นซีเรียหลายคนก็ยังไม่กล้าหือกล้าอือครับรวมถึงผู้เล่นอินเดียเป่าได้เด็ดขาดเป่าได้ยอดเยี่ยมไม่มีข้อกังขาเลยสำหรับผู้ตัดสินไทยเราในวันนี้นะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นผลอีกคู่หนึ่งครับก็คือคู่ของฮ่องกงปะทะปาเลสไตน์ขอแค่ปาเลสไตน์ไม่ชนะเราก็จะเข้ารอบทันทีการันตีเรียบร้อยนะครับยังไงก็รอตามรอลุ้นกันสำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพวันนี้ครับและคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตแบบนี้คอนเทนต์สไตล์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ